เหรอ โอ้สองแพเนาะ อะไรจิบอยู่ด้านข้างครับ <laughs> สองคอ คือเนาะ ขอกอะไรเลย มันเป็นตัวอะไรคือ ป้าคือขอกอะไร เรือไปนี่เงียบเก็บที่เนาะ หายได้เงียบเรือไปนี่ สวยดี ชอบรถบ่นี่ บ่หอดจอย อีหลี มันประสูตรกินมันวันที่เหลื่อมใส่ดู